แล้วเครื่องตัวนี้นะคะอยู่ที่ 2,000 ซีซีนะคะ จะบอกตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยขึ้นเขาได้สบายๆ อัตราการสิ้นเปลืองที่ 12 ถึง 11 ถึง 12 นะคะ ประมาณกิโลลิตรแล้วกันนะคะ แล้วก็แรงม้าที่ 218 แรงม้าไปเลยด้วยกันนะคะ กับโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ จนถึงตอนนี้แล้วกันนะ เอาไปเลยค่ะ ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะสำหรับใครนะคะ อยากได้ SUV สักคันนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวแบบว่าขึ้นเขาขึ้นดอยนะคะ แล้วไปรับชมบรรยากาศนะคะโบจะบอกว่าตัวนี้นะออปชั่นแน่นๆนะคะ ในราคาไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ เป็นตัวไหนไม่ได้เลยข้างๆโบนะคะ ตรงนี้เป็น MG GS นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบแล้วก็มาในสีพิเศษด้วยสีน้ำตาลสวยๆกันแบบนี้ไปเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime running light นะคะ เวลาขับตอนกลางวันนะคะ ดูทำให้ดูรถดูสปอร์ตสวยๆพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าไปเลยค่ะ แล้วมาดูในส่วนของแม็กนะคะ ตรงนี้ให้เป็นแม็กเดิมจาก MG นะคะ จะบอกว่าเป็นแบบ two-tone เป็นหน้าเงินขอบดำนั่นเองนะคะ แม็กอยู่ที่ขอบ 18 ดอกยางยังลึกคมสวยไปเลยค่ะ ในส่วนของนี่กระจกด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ติดแบบนี้สวยๆ แล้วก็จะบอกตัวนี้นะคะ เป็นระบบแบบ Smart Keyless Entry นะคะ เราไม่ต้องแบบพกกุญแจมากดล็อกนี้ เราสามารถล็อกรถได้แบบนี้แล้วกระจกข้างนะก็พับอัตโนมัติไปด้วยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลย แต่ก่อนดูโครงสร้างนะคะ ขอปลดล็อกรถแป๊บหนึ่ง โครงสร้างนะคะ ก็ดูกันเหมือนเดิมเลยค่ะไล่กันตรงที่เม็ดอาร์ตนะคะ เม็ดอาร์ตยังเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลย คือไม่มีขาดหรือว่าแบบว่าไม่มีแบบรอยที่ไม่สวยแบบนี้รถร้านเราไม่ชนหนักแน่นอนก็ขอพูดสโลแกนที่ราชพฤกษ์พีคานะคะรถไม่ชนหนักนักเรียนนำท่วมเลขไมล์แท้100%กันเลยค่ะ แล้วก็ดูในส่วนของโครงสร้างข้างหลังต่อเลยค่ะ ไล่เม็ดอาร์ตเหมือนเดิมเลยเม็ดอาร์ตตรงนี้นะคะ ก็ยังเรียงตัวสวยๆกันแบบนี้เลยนะก็นี่ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้มี rack หลังคามาให้พร้อมเลยแบบอย่างที่บอกเลยว่าพากันไปขึ้นเขาแบบยกของได้เยอะๆเลยเอาจักรยานไปสักคันหนึ่งก็ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของข้างหลังกันดีกว่าในห้องเก็บสัมภาระนะคะอุ๊บไม่ใช่นะคะ เปิดตรงนี้นะคะ นี่แล้วจะบอกว่าเปิดง่ายๆมากๆเพราะว่าตรงนี้นะคะ เป็นระบบโช้คมาให้ด้วยและที่สำคัญนะนี่เบาะพับแบบว่า 60-40 กันไปเลยนะคะ คือถ้าเราแบบว่าไปกันสองคนกับแฟนอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้แบบขนของไปเยอะหน่อยนะคะ เราใส่ของได้จุๆกันไปเลยตรงนี้ และที่สำคัญนะคะ ที่อยากจะให้ดูเลย ตรงนี้นะคะ เป็นแบบว่าโซนช่องเก็บของเปียกได้เลยถ้าไม่ไปขึ้นเขาขึ้นดอยนะพากันไปทะเลอย่างเงี้ยมีชุดว่ายน้ำแบบเปียกๆเราสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยแบบโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปเปียกกับข้างหน้าได้เลยหรือว่าแบบถ้ารถคันนี้นะไม่ได้ใช้สอยได้แค่นี้สมมติแฟนไปเตะบอลอย่างเงี้ยรองเท้าบอลเหม็นๆอับๆใส่ตรงนี้ได้เลยและที่สำคัญนะรถคันนี้นะมีระบบความปลอดภัยมีลูกเล็กกันใช่ไหมเวลาแบบเหตุเกิดเหตุการณ์เนี้ยเด็กติดอยู่ในรถเราสามารถสอนน้องได้เลยและเราสามารถดึงตรงนี้ และเด็กก็สามารถออกมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารที่นั่งคนขับที่เดิมนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ สามารถปรับได้ 6 ระดับ 6 ทิศทางกันเลย เดี๋ยวปรับให้ดูกันเลยนะคะ ตรงนี้เห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันบ้างนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะนี้นะเป็นระบบแบบ push start นะคะ สามารถกดปุ่มแล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ดูที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็คือเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถแบบว่าเปิดเพลงเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อาจจะเมื่อกี้ขอโทษเธอพูดผิดก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงนะคะ รับสายโทรศัพท์ให้แล้วก็ข้างหลังพวงมาลัยนะคะ เป็น paddle shift มาให้นะคะเขาเรียกว่าตัวแบบว่าเปลี่ยนเกียร์แบบว่าเน้นความซิ่งความเร็วนั่นเองนะคะ ก็มีระบบ cruise control มาให้ด้วยนะคะ และตรงนี้นี่ในส่วนของคอนโซลข้างหน้านะคะคอนโซลข้างหน้าเป็นสีแบบดำดุๆไปเลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์แบบออโต้นั่นเอง แล้วก็หน้าจอนะคะ ตรงนี้สามารถมี navigator เชื่อมบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มที่เอาไว้เล่นกับหน้าจอข้างบน แล้วก็เป็นปรับแอร์ตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะที่สำคัญนะ เวลาล็อกรถนะคะ ตรงนี้เขาแบบ MG เขาก็ดูสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยก็ล็อกตรงนี้ได้เลย แล้วก็ระบบเกียร์ตรงนี้นะคะเป็นระบบเกียร์แบบ 6 speed นะคะ ที่สำคัญนะคะ มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะ เวลาเราเข้าโหมดสปอร์ตนะคะ หน้าจอก็จะเป็นสีแดงมาให้แบบนี้โหเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะปุ่มแบบว่าช่วยเบรกรถอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ค่ะกันลื่นไถลนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นในเมื่อตัวนี้ค่ะเป็น 4 wheel แล้วก็ 2,000 เทอร์โบนะคะ ก็จะมีโหมดล็อก 4 wheel มาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นช่องเก็บแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ของนะคะ ใส่ขวดน้ำเล็ก ๆ ได้ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ มีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ จะบอกเลยว่าอย่างที่บอกเลยพาแฟนไปขึ้นเขาหรือขึ้นดอยนะคะ พาไปดูดาวได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังนะ จะบอกว่านี่มีแอร์มาให้ด้วยค่ะ คือนั่งเดินทางไปไกลๆนะคะ สบายๆแน่นอน แล้วก็เบาะนะคะ จะบอกว่าถ้าเราเขาเรียกว่าเบาะเนี้ยสามารถปรับได้นะ ถ้าเราไม่อยากนั่งหลังตรงแบบเนี้ยเราก็ปรับลงปึ๊บ แล้วเราก็จะนั่งแบบว่าเอนตัวสบายๆกันไปเลย แล้วก็มีที่วางแขนมาให้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะคะ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ นี้มีทั้งดิสเบรก4ล้อระบบการลื่นไถลแล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องข้างหน้ากันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องเจ้าตัวนี้กันแล้วนะคะ ก่อนไปดูที่เครื่องนะคะ มาดูที่โครงสร้างกันก่อนดีกว่าค่ะ โครงสร้างตรงนี้ค่ะหัวน็อตยังเป็นหัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขของประแจแน่นอนค่ะ แล้วก็ดูว่าตรงนี้ค่ะก็ยังกลมๆนี่สติกเกอร์นะคะ ยังอยู่เดิมแล้วก็มีสติกเกอร์มอกแล้วเครื่องตัวนี้ค่ะอยู่ที่ 2,000 ซีซีนะคะ จะบอกตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยขึ้นเขาได้สบายๆ อัตราการสิ้นเปลืองที่ 12 ถึง 11 ถึง 12 นะคะ ประมาณกิโลลิตรแล้วกันนะคะ แล้วก็แรงม้าที่ 218 แรงม้าไปเลยด้วยกันนะคะ กับโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ จนถึงตอนนี้แล้วกันนะ เอาไปเลยค่ะขับฟรี 90 วันนะคะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์นาน 2 ปี 70,000 โลนะคะ แล้วก็ฟรีประกันชั้น 1 ไปด้วยต่างหากนะคะ แล้วใครนะคะอยากมาลองขับเจ้าตัวนี้นะคะ มาลองที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ มาไม่ถูกยังไงนะคะ สามารถติดต่อโบได้ที่เบอร์ ID ไลน์ข้างล่างค่ะ และทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะไปแล้วค่ะ